ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเซนแล้วก็ผองเพื่อนเวฟกับโฟกอีกเช่นเคยครับในเกม Terraria เกมที่ เล่นมานาน มั้ง
ใครมีเครื่องมึงเนี่ยสัตว์
<laughs> เฮีย แต่ วันนี้ครับวันนี้เราจะมาตีบอส ชื่อว่าอะไรนะโฟก
บอลเหล็กไง
บอสเหล็ก
ซื้อบอลแรกเต็มแบบ นอน
เสียว่ะ
ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรล่ะ
เฮียกูลืม
ตกนึกให้ออกหน่อยเว้ย
คิดไม่ออกจะบอกใคร
เอ้ยเราจะมาตีบอส คิดไม่ออกจะบอกใคร
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ซึ่งบอสนี่มันมีสามตัวใช่ไหมพวก
ไม่แล้ว
มีสามตัวนะ ตัวที่หนึ่งชื่อว่าอะไรพวก
คิดไม่ออกไอ้สัส จัดไป
เราจะเรียกมาพร้อมกันนะแม่งแล้วก็ตีนะครับผมตีแล้ว อ้าวจานแดงอ่ะ
คำนักก็หอยแล้ว ผมจะเฮียอะไรสัตว์
โอเคครับตอนนี้เกิดคืนพระจันทร์แดงขึ้นเป็นมันเป็นอะไรมันเขาเรียกว่าอะไรวะโฟคืนพระจันทร์แดงมันเป็นอีเวนต์เลย
มันเป็น คล้ายอีเวนต์
มันคล้ายอีเวนต์ซึ่งคืนพระจันทร์แดงก็จะมีซอมบี้มากหน้าหลายตาพร้อมใจกันที่เข้ามากรูในใส่ตัวเรากับ NPC หรือว่าบ้านเรานั่นเองนะครับผมทุกที่ที่เราอยู่มันจะมา นั่นแหละง่ายๆ
พอไปทำธุระ นอน กับบินบุกอีก
Jesus what the fuck ไปเลย
ก็บินบุกนะครับตอนนี้
ที่หายฟก ขึ้น
ใจเย็นๆก่อน 87% แล้ว โอ้ เชี่ย ว้านี่เราเปลี่ยนแมปนะครับผมแต่อยู่กับ อะไรวะเนาะเว็บคือตัดหญ้า
นะตอนยาก
<laughs> กูคิดว่ารถของเล่นนี่อ่ะ
สัตว์
กูเหมือนกันมันต้องใช้อะไรในการ summon มะ
กูให้ไม่กดกูให้ไม่กด
มันต้องใช้ในการ summon ออก
ใช้อย่างนั้นเลยถอยห่างหน่อยเดี๋ยวกูหน่อย นี่หนึ่งนะฮะสอง สาม แค่นี้
แล้วลูกตาไอ้จรวดแล้วก็หัว
ไม่เร็ว
สามตัวใช่ปะสามตัวมันปะ
ใช้
ไม่เร็วสามตัว
กูใช้นี่ก็ได้พวกกูใช้ตีก็ได้นะ
โอเค มันจะหน้าตายังไงเนาะเราจะมาดูกันนะครับท่านผู้ชมนะ
ซูมซูมซูมให้กล้องใกล้ๆ
แหมจะไปเจออะไรคิด
โก เซน
ฮะ
อย่าตีนะ
จับแม่งอ้าวเหี้ยบังพัด
กูไปละอย่ายุ่งกับกู เดี๋ยว
มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแม่งเกิดต่อหน้ากูตาเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้โหโอ้โห แหนแหนไปแล้วไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวแล้วโอ้โห
ไม่มีใครต้องการมึงเลย
ไปทำ damage ช่วยกูหน่อยเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหเชี่ยต้องหลบอย่างกับกูเล่นเกมซูนไนท์
บอสยี่เดี๋ยววะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
กูอยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
โอ้อย่างกับกูเล่นเกมซูนไนท์อยู่ตรงวันนี้เออเฮ้ย
อยู่ตรงกูมามันไม่ช่วยกูหน่อยไอ้สัส
มา
นอนลงมากูแตก
ไอ้เหี้ย
หารทุกหน่วยเรากำลังตาย
ไอ้เหี้ย
ตายแล้วลูก กูว่าเขาเห็นโดยไม่สนกูแล้วสัตว์กูเห็นผู้เดียวไอ้เหี้ย
ใครตายบ้างนี่
ทุกคน
เขาดงเขาดาวเหี้ย
เขานับถอยหลังให้
เขาดาวอย่างเขาดาวอย่าง ตีอย่างไง
มันอยู่ไหนวะ
เหล็กกันเลยตีอะไร
พร้อม3ตัว
อ๋อพร้อมกัน
ตื้อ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  ออกเลยออกเลยตอนนี้ โอ้โหยังไม่เห็นหน้าตา
มึงทำอะไรกูอะ พวกมึงทำอะไรกูอะ
นะฮะน้องๆแตกหมดนะฮะน้องๆ
พวกมึงทำอะไรกูอะพวกมึงทำอะไรกูอะ
โอ้โหโอ้โหนี่มันแขนมันเหรอกูเห็นแค่แขนมัน
แตกหมดนะฮะน้องๆ
อีกตัวนึงหายไปแล้วเนาะ
เหลือแต่นอน
แตกครับ
เหลือแต่นอน กูลงไปเล่นนอนแม่ง
ไอ้หนอน
แม่งเอ
ไอ้เกลียดหนอ้น
ย
<laughs> ตายหายไปซะละ
แต่นอนนู่น
เล่นแล้วตอนนี้ตบบอสมาเล่นอะไรแบบ
นอน
โอเคครับ <coughs> คุณผู้ชม
ไอ้ขัดโอบีอะ
ร้อนไอ้สัตว์ร้อนนี่ตายยากตายหายไหม
โอเคครับโอ้โหเช็คคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับสวัสดีครับ โอ้ยเชี่ยเป็นเหี้ยเลย
นี่มีไหม